สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการมาข่าวดังค่ะวันนี้ประเด็นแรกอะไรคะโฟกัส
สำหรับสาวญาญ่าอุรัสยาค่ะ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือมีการปล่อย teaser
อ่า
ละครเรื่องหนึ่งของสาวญาญ่ากับหนุ่มหมากปริญนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ที่เรียกได้ว่าเป็นฉาก love scene ที่แบบว่า
ดูเดือดอ่า
ดูดดื่มมากๆ ที่เรียกได้ว่าแบบหลายคนแบบต่างอิจฉาริษยากันสุดๆเลยทีเดียวค่ะ งานนี้พอเจอเจ้าตัวเนี่ยก็ขอถามนิดนึง
ค่ะ
ว่าสรุปแล้วเนี่ยอ่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงกันแน่ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีคู่รักแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
อ่าต่างฝ่ายต่างแบบว่ามีการอิจฉาไหมมีการแบบว่าอะไรอย่างนี้ไหมเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
Feedback จากตัวอย่างละครกับหมากมาหรือยังฉากจูบ
พี่แบร์เคยเห็นแล้ว
ก็เห็นแล้ว
เคยเปิดให้ดูแล้ว
เขาว่าไงบ้าง
แล้วนางว่าไง
จริง ๆ ภาพมันสวยมากเลยค่ะอือฮึ
เออ
เหมือนแบบ แบบเรา เป็น เป็นเรื่องแรก ๆ ที่ เท่าที่เคยถ่ายมาที่เรา choreograph ค่ะ เหมือนแบบทุกมุมทุกการแบบปะทะของร่างกาย เราแบบซ้อมอารมณ์เหมือนซ้อมคิวเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
มันก็เลยแบบทุกอย่างมันแบบเป็นจังหวะ แล้วมันออกมาแล้วมันแบบพอดี อือฮึ
แต่พี่
อย่างคิมว่ายังไงบ้างคะพอได้เห็นฉากนี้มา
เราเคยคุยกันแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าของคิมเล่นกับพี่แบร์ก็เต็มที่
เอาคืนเหรอ
แล้วก็ ไม่เอาคืน
มีการมีการขิงอะไรกันไหมลูก
ไม่ ก็
งานเนาะ
ใช่ค่ะแบบเน้น เน้นแบบความสวยงามทางภาพ
อ่า
อืม
ย่าด้วยความที่มันแบบเราสนิทกับหมากมากๆอ่ะเวลาเข้าฉาก
ค่ะ
love scene ด้วยกันมันจั๊กจี้หรือมันแบบ
อยากอยากให้ดูเบื้องหลังมาก
ยังไงไหม เออ
เล่นไปขำไปเล่นไปแบบ
เอ๊ะ
มันมันไงมันเขินเหรอ
หรือมันแบบไม่
มันตลกมากกว่า
มันตลกเออ
เออ
อืม เหมือนแบบให้จูบแบบเนี้ย
ว้ายตายแล้วอ่ะ
เออเออเออ
ว้าย
อย่าท้านะจ๊ะอย่าย่าอย่าท้า
เออ
ยกตัวอย่าง
นะจ๊ะ
เหมือนแบบแบบ
ดีๆเออ
แบบเป็นเพื่อนที่แบบเราเจอกันมาแบบตั้งแต่เรา
อ่า
like you know
เออ
แบบเรารู้จัก รู้จักกันมากๆแล้วแบบ
อืม
<laughs> ตอนที่ต้องเล่นมันอะไรแบบนี้มัน มันขำโดยส่วนมากเราจะแบบ คัตแล้วขำแล้วก็คัตแล้วก็แบบ <laughs> อืม
อ่า
งานนี้เนี่ยทางด้านสาวญาญ่าเนี่ยก็บอกแล้วว่าก็คืองานก็ส่วนของงาน
อืม
อ่าไม่มีการแบบว่าขิงหรือว่าแก้แค้นกันแน่นอนนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ
อ่า ค่ะอ่ะไปต่อกันที่หนุ่มมาริโอ้เมาเร่อค่ะที่ก่อนหน้านี้นี่คือบินไปรับรางวัลที่ฮ่องกงอ่าก็เลยแบบแวะเวียนไปไหว้ขอพรเรื่องงานเรื่องความรักซะหน่อยแล้วก็แอบไปผูกผูกด้ายแดงอ่าซึ่งหลายคนก็แซวว่าอุ๊ยรักสิบปีแล้วโหรักยาวนานต้องแบบต้องมีผูกหรออะไรนี้ด้านมาริโอก็บอกว่าเพื่อความสบายใจอะไรแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังจากปากหนุ่มมาริโอเต็มๆกันเลยดีกว่าค่ะ
อืม ด้ายแด ง เออ ถูก ค่ะ
ไปขอพรเรื่องความรัก
แวะไปทำบุญ
ทำบุญ
เสริมดวงเสริมดวงอะไร
อ๋อใช่ครับ
อ่า
ยังไงยังไง
ได้ลงได้แดงคุยกับสุดฤทธิ์
เฮ้ย
อ้าว
ปลูกเหรอ
อย่างโอ้ต้อง
อยู่ตรงไหน พี่ไปด้วย
จะเอารูปไหมล่ะ
ฉันก็
เอ้
เออหรือจะเอาคลิปดี
ย
อย่างโอ้ต้องไปผูกด้ายแดงด้วยเหรอ
ผม ครับผมยอมพวกพี่ก็ได้ครับ
เออ
ก็คือผมไปทำบุญนี่แหละครับก็
เออ
เออ
ก็ผมว่าฮ่องกงก็เป็นสถานที่ที่แบบว่าคนไทยชอบไปทำบุญเนาะแล้วก็
เออ
เออไปไหว้เจ้าอะไรเงี้ยครับโอ้เองก็มีเชื้อสายจีนอะไรเงี้ยก็อยากจะไปไหว้เจ้าสักหน่อยแล้วก็
อ่า อ่า
อืม
ทีมงานก็อยากไปกันด้วยครับ
คนโฟกัสด้ายแดงไง
อ่าแต่เรามูหนักอยู่นะ หน้าเราเคร่งเครียดในการมูมากนะ
มูหนักเออ
ตั้งใจจ้ะ
เออ
เราขอขออะไรเป็นพิเศษ
ขออะไร
เรื่องการงานเรื่องสุขภาพคนในครอบครัวนี่แหละ
อ๋อ
เอาแต่เขาเน้นเรื่องความรักนะองค์นั้นน่ะ
ครับ
เออ
เออ
ใช่รู้รู้รู้ตัวหรือเปล่า
ไม่ขอหมด
เออ
ขอหมดขอทั้งการงานสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออแล้วความ
เออ
ไม่แล้วอย่างโอต้องแบบไปด้ายแดงกับเขาด้วยเหรอต้องไปผูกกับเขาด้วยเหรอ
เออ
ก็ต้องสักนิดหน่อย
เหรอ
อ่ะเขาบอกว่าคนมีคู่ไปผูกแล้วจะทำให้ความรักยืนยาวอันนี้เราอย่างนั้นไหม
เออ
คือพี่อย่าว่าแต่ว่าผูกเลยครับผมผูกผิดผูกถูกคนตีมือหลายรอบเลยเพราะว่า
เออ
จริงเหรอ
เขามีวิธีการผูกที่เขามีของเขา
อ่าใช่
เออใช่
นิ้วต้องแบบนี้ต้อง
ใช่
ใช่
อ่า
ฝั่ง
ใช่
ต้องรูดอะไรอย่างเงี้ยเออโอ้
ไหนฝั่งไหนเออแล้ว
แล้วแล้วสำเร็จไหม
ทำผิดหมดตั้งแต่แรก ก็เอาใหม่
อ๋อ
อ่า
ทำผิดก็เอาใหม่
บอกท่านว่าขอแก้ตัวใหม่
เออ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เคยไปผูกอย่างนี้ไหมคะ
เพิ่งเคยผูกครับ
โหแล้ว
เออ
ครับ
มันเริ่มเห็นผลเลยไหมกลับมาไม่กี่วันเนี่ย
ยังจ้ะ ยังไม่เร็วจ้ะ
เออแต่หลายคนแซวว่าสิบปียังต้องผูกอีกเหรอ
โอ
โอ้ก็คือก็ผมว่ามันก็เป็นการแบบว่าเออทำให้เราแบบสบายใจด้วยทำให้
้
เออ
แบบว่าเราได้ได้แบบอืมมีพลังบวกครับ
อ่
เออเรียก
แล้วเรา
า
เออเรียกว่ามัดมัดหัวใจ
มีผูกเผื่อด้วยปะ
ผูกเผื่อใครครับ
เอ้าจันจีอะ
เอา
ไม่ได้
ผูกนี่แหละผูกอันเดียวเขาให้ผูกอันเดียวเขาไม่ได้
เออ
ของเราก็ยังไม่
ให้ผูกหลายอันนะ
เอาเหรอเหรอเหรอ
รอดเลย
เออ
เรียกว่ามัดเอาไว้เลย
เขาให้ผูกอันเดียวนะ
เออไหว้เทพไหว้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกมีพลังกลับมาไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืมก็เซอร์ไพรส์ครับเพราะว่าตรงนั้นก็แบบสถานที่เขา
เลย
สวยงามมากแล้วก็คนก็โอ้โหหลั่งไหลมากๆครับก็เออแต่ก็
เออ
ฤกษ์งามยามดีฝนตกตลอด
ใช่ใช่ใช่เออ
ใช่ครับ
มีขอไว้ไหมว่าถ้าสำเร็จแล้วจะกลับไปอีกอะไรเงี้ย
อืมมีครับ
อ่า
มี แสดงว่า
พี่ถามลึกนะเนี่ย
ตั้งใจ ตั้งใจอยู่นี่เราก็
เขาห้ามบอกหรือเปล่า
นี่เราก็บ่นอยู่ รู้เลยว่าตั้งใจ
เราก็ขอท่านอะไรเงี้ย
ไม่ครับก็ ใช่ครับก็ขอว่าถ้าสำเร็จเราก็จะกลับมา
ขอพร
โอ้เป็นคนเชื่ออะไรแบบนี้ไหม
เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งครับ
แต่ลักษณะน่าจะเกินครึ่งแล้วล่ะถ้าจะทักขนาดนี้
แต่ก็ทำจริงจัง
เจ็ดสิบแล้วจ้ะ
เออ
เริ่มมา
เพราะจริงจังหน้าตาหน้าตาเราจริงจังไง
เริ่มจริงจัง
เจ็ดสิบแล้วจ้ะ
อย่างอย่างที่ผ่านมามัน
เออ
อ่ะก็เป็นความสบายใจจริงๆก็แบบขอรวมๆของานขออะไรแบบนี้นะคะแต่ความรักตอนนี้ก็คือ happy อยู่แล้วนะคะเอายิ่งผูกไปอีกก็ยิ่ง happy ขึ้นไปใหญ่อะอาจจะมีแบบ
อืม happy สุดๆแฮป ปี้มาก หรือเปล่า
เรื่อง อ่าข่าวดงข่าวดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะวันนี้เราสองคนนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ